เอาละครับขอเชิญพี่น้องนั่งก็ถือว่า เป็นการแสดงของครอบครัวเราครับนปช.แดงทั้งแผ่นดินไม่ต้องจ้างศิลปินหน้าไหนมาขึ้นเวทีก็ได้ครับพี่น้องเพราะคนเสื้อแดงมีทุกวัยทุกประเภท ทุกชนิดครับแต่ทุกคนมีจิตใจตรงกันคือรักประชาธิปไตยและรักความเป็นธรรมครับ เราจะขับเคลื่อนเวทีนี้ต่อไป แต่ผมก็ทำหน้าที่มาตั้งแต่เย็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีพี่น้องเรามาทำหน้าที่ช่วยกันขับเคลื่อนเวทีนี้ต่อไป แต่ก่อนที่จะลงจากเวทีนี้ ขอประกาศหาคนหายสักคนหนึ่งครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.อยู่ที่ไหนให้กลับกรมกองด่วนให้กลับกรมกองด่วนแล้วเอาบังเกอร์ของท่านกลับไปด้วยมันเปลืองงบภาษีของพี่น้องประชาชนใช่ไม่ใช่พี่น้อง บอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ากลับกรมกองได้แล้วประชาชนให้อภัยกลับไปเอาบังเกอร์กลับไปให้หมดใช่ไม่ใช่พี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ ผู้ที่จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนเวทีนี้ต่อไป คือพี่น้องเราครับเป็นผู้ประสานงานภาคกลางครับปรบมือให้เกียรติต้อนรับคุณเกริกมนตรี รุจโสตถิรพัฒน์ผมขออนุญาตสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวภาคตะวันออกที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้พวกเราอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาลั่นกองรบแสดงพลังให้กับเราพวกมหาอมาตย์และพวกเรากบฏทั้งหลายได้รู้ว่าภาคตะวันออกของเราก็อีกเป็นอีกภาคหนึ่งที่จะสู้แม้เราจะต้องตายเราก็จะยอมสู้ต่อไปสู้ไม่ถอยครับ วันนี้ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกครับพ่อแม่พี่น้องรถติดทุกสายตั้งแต่กรุงเทพมหานครบางปะอินนะครับมาจนถึงที่พัทยาของเราแห่งนี้ป่านนี้ยังมากันไม่ครบครับยังอยู่ติดอยู่ที่ถนนอยู่เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ปรบมือให้กับน้ำใจของพี่น้องเราที่มาร่วมกับเราในครั้งนี้และยังเดินทางมาไม่ถึงครับ อะไรเกิดขึ้นครับบนผืนแผ่นดินของเรานี้อะไรกำลังเกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ครับเมื่อเราประชาชนคนกลุ่มน้อยนิดกระจิ๋วหลิวกำลังมาทำตัวเป็นอันธพาลนะครับที่จะมายึดอำนาจการปกครองของประชาชนยึดอำนาจการปกครองของรัฐบาลที่มาจากประชาชนคือรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขครับพ่อแม่พี่น้อง ไอ้มหาอมาตย์ ไอ้มหาอมาตย์ที่พยายามเขียนรัฐธรรมนูญปี 50 ขัดกับกฎมนเทียนบานเพราะมันต้องการจะนั่งบัลลังก์ทองครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรากำลังต่อสู้เพื่อปกป้องราชบัลลังก์ใช่ไหมครับ เรากำลังต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่แท้จริงครับพ่อแม่พี่น้อง เปรมติณสูลานนท์อย่าเป็นไพร่ตะกายฟ้ามึงอยู่ของมึงอย่างนี้ดีแล้วดีแล้วอย่าคิดนั่งบัลลังก์ใกล้ตายแล้วทำตัวให้มันดีกว่านี้สักหน่อย อย่าฝันหวาน อย่าฝันหวาน พี่น้องครับจะยึดอำนาจรัฐสภาจะยึดอำนาจนิติบัญญัติยึดอำนาจของประชาชนเพื่อที่มันจะได้แต่งตั้งตัวมันเองมานั่งบัลลังก์ครับพ่อแม่พี่น้อง เราจะยอมไหม ยอมไหม เราจะรักษาราชบัลลังก์ใช่ไหม พวกเราคนเสื้อแดงเทิดทูนพระมหากษัตริย์พ่อแม่พี่น้อง แล้วจะต่อสู้กับพวกอำมาตย์ชาติชั่วทั้งหลาย บอกไอ้กบฏสุเทพไอ้ขี้ฝุ่นด้วย แค่พ่อมึงออกมา แค่ไอ้หัวหน้ามึงออกมาแค่ประธานมึงออกมาอย่าโผล่มาแต่หาง พ่อแม่พี่น้องครับ การต่อสู้ของเราในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องปกติ แต่เรากำลังต่อสู้กับคนที่มันกำลังทำลายล้างราชบัลลังก์ของพวกเราที่เราเทิดทูนอยู่ เราจะสู้ เราจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะขจัดพวกกบฏสุเทพเทือกสุบรรณให้พ้นจากประเทศไทยแผ่นดินไทยผืนนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะแยกประเทศแต่พวกเราประชาชนคนส่วนใหญ่ไม่พอใจให้ไอ้พวกมึงไอ้กบฏคนส่วนน้อยอยู่ต่อไปบนพื้นแผ่นดินโว้ย ไล่มันออกไป รวมพลังประชาชนทั้งประเทศไล่มันออกไป อย่าให้มีกบฏเกิดขึ้นในพื้นแผ่นดินไทยเป็นเด็ดขาด พี่น้องครับ ผู้ปราศัยท่านต่อไป